สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถราคาเบาๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถราคาเบาๆไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นรถ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ ดี ไอ ปี สองพันสี่ นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่เพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ตัดสดอย่างเดียวนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถไปใช้งานก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ อันนี้ยังเก็บงานยังเก็บรายละเอียดไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าอาจจะมีบางจุดที่ต้องเก็บรายละเอียดบ้างนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ คันนี้จัดสดอย่างเดียวนะคะ ไฟแนนซ์จัดไม่ได้แล้วนะ ใครที่มีงบจำกัดนะคะ มาพูดคุยราคากันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ป้ายทะเบียนนะคะ ได้เป็นป้ายนี้เลย สาม ขอไข่ต่อเต่า สามศูนย์เก้าศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะโลโก้ด้านหน้าเป็นตัว Isuzu แบบโครเมียมเล็กๆนะคะ โคมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะ เทิร์นเข้ามานะ ซื้อสดคุยราคากันได้ไม่มีบวกแวตนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ เป็นกระบะสี่ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ มือจับประตูสี่ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับภายในนะคะ ภายในก็ถือว่าไม่ช้ำนะคะ ยังมาโอเคอยู่เลยเนาะ รถปีศูนย์สี่นะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ ออกสีเทาๆนะ กระจกปรับออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยยังเป็นแบบพับอยู่นะ แต่ว่าการปรับองศาเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ลูกค้า หน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้นะคะ รถปีศูนย์สี่เนาะ ไมล์เขาก็เยอะหน่อยนะคะ ไมล์อยู่ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ สำหรับใครที่มองหารถราคาเบาๆก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ ตัดสดอย่างเดียวนะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า สวยๆ คันนี้รับรองว่าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่มีบวกแวตนะคะ มีอ่าที่เก็บสัมภาระนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูนะคะ ราคาถูกๆ ใครสนใจไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ไม่มีบวกแวตสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ มีกระบะ liner นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้ว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คันนี้เป็นรถ turn เข้ามานะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ใครที่มีงบจำกัดนะคะ ราคาแบบไม่เกิน สามแสนนะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าราคาอยู่เพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ คันนี้เป็นตัว Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ ดี ไอ นะคะ ปี สองพันสี่ ราคาเบาๆ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะคะ มาพูดคุยตกลงราคากันได้นะ เหลือเก็บรายละเอียดให้อีกเล็กๆน้อยๆนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาเข้าได้เลยหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถกันนะคะ มาได้เลยบริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี้เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ